มาจ้า วันนี้ก็ได้เวลานะคะ กินไฟเบอร์ดีท็อกอีกแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะคะ แล้วก็ได้เวลาอาบน้ำนอนแล้วเนาะ เรามากินกันเลยนะคะ ที่หลายคนสงสัยนะคะว่าตัวนี้คืออะไรนะคะ คือไฟเบอร์ดีท็อกนะคะ เหมาะสำหรับนะคะ คนกินจุกกินจิกนะคะ กินแล้วไม่ถ่ายนะคะ คือตัวนี้เข้าไปช่วยได้เป็นอย่างดีมากนะคะ เนี่ยค่ะ เราเติมน้ำประมาณนี้นะคะ ดื่มทุกวันนะคะ วันละซอง วันละหนึ่งแก้วนะคะ ก่อนนอนนะคะ ลูกค้าจ๋า ตื่นเช้ามาขับถ่ายคล่องค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาชงให้ดูนะคะ คือบอกได้เลยนะคะ เป็นตัวช่วยได้เป็นอย่างดีมาก เพราะว่าแม่ค้าเป็นคนที่กินเยอะ กินแล้วถ่ายยากมากนะคะ ถ่ายยากนะคะ แล้วก็น้ำหนักขึ้นเยอะ ทีนี้พอเราได้กินตัวนี้คือช่วยได้เป็นอย่างดีมากนะคะ เนี่ยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ คนไหนที่อยากชงกับน้ำเย็นก็ได้ นี่แม่ค้าชงกับน้ำธรรมดานะคะ คือรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ หอมกลิ่นมะนาวกับน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากเราดื่มอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดื่มน้ำเปล่านะคะ หนึ่งแก้วตามนะคะ ลูกค้าจ๋า เนี่ยค่ะ นี่ทำให้ดูเลย นี่แม่ค้าดื่มทุกวันนะคะ เนี่ยค่ะ เขาไม่ได้ช่วยแค่ว่าให้ขับถ่ายดีนะคะ ควบคุมน้ำหนักอย่างเดียวนะคะ เขาช่วยบำรุงผิวด้วยค่ะ ที่หลายคนถามว่าทำไมแม่ค้าถึงผิวขาวผิวใสนะคะ ผิวมีออร่านะคะ เพราะแม่ค้ากินตัวนี้ละค่ะ ช่วยได้เป็นอย่างดีมาก เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ดื่มได้เลยค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติอร่อยมาก ดื่มทุกวันนะคะ ลูกค้าจ๋า คนไหนที่เอาไปนะคะ บอกได้เลยนะคะ กลับมาซื้อซ้ำกันแน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าตัวนี้กินเห็นผลตั้งแต่ซองแรกนะคะ ลูกค้าจ๋า คือเราดื่มประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาเราก็ถ่ายนะคะ ประมาณแปดเก้าโมงเราก็ถ่ายแล้วค่ะ แล้วก็ไม่บิดไม่เหนื่อยด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงผิวพรรณ แล้วก็ช่วยภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ บอกได้เลยเป็นวิตามินที่ดีมาก เป็นอาหารเสริมที่ดีมากเลยค่ะ อร่อยสดชื่นมาก ถามว่าเปรี้ยวมากไหม เหมือนกินมะนาวค่ะ กับน้ำผึ้งนะคะ เพราะว่าเขาเป็นน้ำผึ้งมะนาวผสมกันอยู่แล้ว แล้วก็กากใยธรรมชาตินะคะ ผสมกันนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ มีอยู่สิบซองนะคะ สนใจทักแชทได้เลยจ้า คนไหนอยากมีผิวขาวผิวใส หันมาพร้อมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ คนเราจะสวยจะใสต้องสวยใสจากภายในสู่ภายนอกนะคะ